เราก็ไปเจอว่าจริงๆในงานอีเวนต์มันมีการเอ่อซื้ออาหารซื้อเครื่องดื่มกันอยู่แล้วนะครับ สุดท้ายอ่ะเอ่อเวลาเขากินเสร็จอะครับสุดท้ายเขาก็ทิ้งกันอยู่ในงานหรือว่าตามหน้างานอะไรเงี้ยแล้วเราก็มองว่าจริงๆอ่ะปัญหาเนี้ยมันเป็นปัญหาที่
ค่ะ อืม
มันส่งผลกระทบถึงทุกคนนะครับสุดท้ายเดี๋ยวพอมันเป็นขยะเยอะมากๆมันก็ ไม่ดีต่อสิ่งเอ่อต่อต่อสุขภาพเราอยู่ดีอะไรเงี้ยก็เลยมองว่าปัญหาเนี้ยจริงๆมันแก้ได้
อืม สวัสดีค่ะ ดิฉันฝน ศศยามนเทพบุญชร และคุณอยู่กับรายการ JS100 Next ค่ะ ทุกคนเคยได้ยินไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพลาสติกไม่ใช่วายร้าย แต่ว่าปัญหาที่แท้จริงของขยะที่เพิ่มขึ้นจนส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม คือการใช้แบบครั้งเดียวทิ้ง หรือว่า single use plastic นั่นเองค่ะ ก็ลดแล้ว แยกแล้ว ไม่รับถุงก็แล้ว ไม่เอาหลอดก็แล้ว ทำไมทำไมขยะมูลฝอยเนี่ยถึงมีปริมาณสูงเพิ่มขึ้นทุกๆปีเลยตามสถิติ แต่ว่าปริมาณขยะเพิ่มขึ้นได้ ผุดขึ้นได้ ไอเดียลดขยะก็ผุดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะงั้นแล้ววันนี้ฝนจะพาทุกคนเนี่ยไปรู้จักกับสตาร์ทอัพระบบยืมคืนภาชนะเจ้าแรกของประเทศไทยค่ะ ที่เปิดตัวมาได้ปีครึ่งก็สามารถลดขยะไปได้แล้วกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ชิ้น วันนี้นะคะไปคุยกับ Co-Founder กันนะคะ คุณณัฐพลอินคล้าย คุณโดแห่ง EcoCrew ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณโดยินดีต้อนรับสู่รายการ
สวัสดีครับ
JS100 Next นะคะ วันนี้ก็คุณโดแนะนำตัวนิดนึงก็ได้ค่ะ
สวัสดีครับ ครับเอ่อผมโดนะครับผมเป็น Co-founder ของ EcoCrew นะครับ
อืม เป็น
ครับ
บริการยืมคืนภาชนะใช่ไหมคะปกติแล้วเวลาเราพูดคำว่า
ครับ
คือจะพูดว่าให้เช่าก็ได้เนาะ เหมือนให้เช่าแป๊บนึงเอาไปใช้ก่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ ได้ครับตามนั้นก็ได้
ปกติแล้วพอพูดคำว่าให้เช่าเนี่ย ฝนเป็นผู้หญิงใช่ไหม เราก็จะนึกถึงเรื่องของเช่าเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้ เป็นธุรกิจที่เราเจอกันอยู่แล้วเป็นประจำ แต่ว่าภาชนะเนี้ยใหม่มากเลย แต่คิดว่าแนวคิดคอนเซปต์มันน่าจะไม่ได้ต่างกันมากไหมคะ ก็คือเหมือนกับเราก็พยายามที่จะลด cost ด้วย แล้วก็มันเป็นอะไรที่เราใส่แค่ครั้งเดียว ถ่ายรูปครั้งเดียวจบอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นการเช่ามันน่าจะคุ้มค่ากว่า ก็เลยอยากให้คุณโดเล่าถึงที่มาที่ไปของ EcoCrew นิดนึงว่าคืออะไร
อืม
แล้วก็เป็นมายังไงค่ะ ถึงเกิดธุรกิจนี้
ได้ครับก็จริงๆอะครับ EcoCrew ครับจริงๆ base ก่อนหน้านี้เราเป็นทีมพัฒนาซอฟต์แวร์กันอยู่แล้วนะครับแล้วก็
อืม
มันมีวันที่เอ่อเราไปงานอีเวนต์แหละเราก็ไปเจอว่าจริงๆในงานอีเวนต์มันมีการเอ่อซื้ออาหารซื้อเครื่องดื่มกันอยู่แล้วนะครับ สุดท้ายอ่ะเอ่อเวลาเขากินเสร็จอะครับสุดท้ายเขาก็ทิ้งกันอยู่ในงานหรือว่าตามหน้างานอะไรเงี้ยเราก็มองว่าจริงๆอะปัญหาเนี้ยมันเป็นปัญหาที่
ค่ะ อืม
มันส่งผลกระทบถึงทุกคนนะครับสุดท้ายเดี๋ยวพอมันเป็นขยะเยอะมากๆมันก็ไม่ดีต่อสิ่งเอ่อต่อต่อสุขภาพเราอยู่ดีอะไรเงี้ยก็เลยมองว่าปัญหานี้จริงๆมันแก้ได้ด้วยระบบอะไรบางอย่างที่เรา
อืม
<coughs> สามารถสร้างขึ้นมาเพื่อจัดการมันก็เลยกลับมากับไอเดียนี้แหละครับแล้วก็เอามาตีโจทย์ต่อแล้วก็มาทำต่อกลายเป็นระบบจริงๆของเราอ่ะมันเป็นระบบยืมภาชนะนะครับจะอาจจะไม่ใช่บริการอย่างเดียว
อืมค่ะ
แต่มีระบบในการจัดการด้วย
อ๋อมีระบบด้วย เพราะว่า
ใช่
เพราะว่าบอกว่าเป็นเหมือนกับสายเทคมาก่อนหน้านี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับเราเป็นสายเทค
อ๋อก็เลยทำเป็น เป็นความพิเศษของธุรกิจด้วยที่มีเป็นระบบ
ใช่ ใช่ครับ
เหมือนหลังบ้าน อะไรอย่างงี้ไหมคะ หลังบ้านคอยซัปพอร์ตเลย
ใช่ครับ ใช่ครับถูก
อ๋อค่ะๆ ได้ เดี๋ยวเราไปลง detail กัน ก็คือเป็นเหมือนเป็นทั้งระบบที่ให้ อืม พูดง่าย ๆ คือสมมุติฝนเป็นคนจัดอิเวนต์ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือสามารถติดต่อ EcoCrew ได้ เพื่อที่จะมาเป็นตัวหลักในการใช้ภาชนะที่ใช้ในงาน
ใช่ครับ
อา
ถูกครับ
ค่ะแปลว่าตอนตอนแรกที่ทีมงานกับคุณโดไปอิเวนต์แล้วเจอขยะนี่แปลว่ามันต้องเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
แบบนั้นเลย ครับ
เราถึงได้แบบว่า
ใช่ครับ
เฮ้ย อย่างเงี้ย
คือคือมันล้นออกมานอกถังเลยครับคือคือเราเห็นเลยว่าจริงๆอ่ะมันสิ่งที่มันเป็นคือมันล้นออกมานอกถังมันไม่ใช่แค่คนโอเคเขาทิ้งในถังแล้วมันซึ่งมันถูกแล้วแต่ว่า
อ๋อค่ะ ค่ะ
มันมีมันมีไม่พออะจุดทิ้งขยะครับอืม
อืม
ไม่ใช่แค่มีไม่พอแล้วมันต่อให้มันมีพอมันก็ไม่ไม่ใช่เรื่องที่เอ่อควรจะเป็นอืมผมมองว่าแบบนั้น
อืม
อืมเพราะอย่างเราไปแบบกินอาหารตาม
ค่ะ
food court หรืออะไรแบบนี้เราก็ใช้จานหรือว่าพวกแก้วที่มันเอ่อใช้ซ้ำได้แต่ว่าทำไมในงานอิเวนต์มันถึงทำไม่ได้อืมประมาณนั้นครับ
มันเป็นคำถามที่ริเริ่มทุกสิ่งทุกอย่าง ได้เลย งั้นเล่าถึงเรื่องของตัว
ใช่
รายละเอียดนิดหนึ่งให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ ให้เห็นภาพหน่อยว่า ถ้าไปแล้วเนี่ยจะเจออะไรบ้าง
ได้ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับโอเคเอ่อตั้งเริ่มตั้งแต่บริการเลยแล้วกันนะครับคือจริงๆตัว
ได้ค่ะ
EcoCrew อย่างที่ผมบอกว่าเราอะครับเป็นเป็นระบบเอ่อในการให้ยืมภาชนะซึ่งก็จะมีระบบหลังบ้านที่เอาไว้คอย tracking ตัวภาชนะที่เรามีอยู่ในระบบต่างๆซึ่งตัวภาชนะเองซึ่งซึ่งถ้ามีแค่ระบบในการจัดการนะครับตรงนี้สุดท้ายมันก็ไม่ได้ครบลูปของการให้บริการซึ่งมันก็จะไม่ได้ไปจัดการปัญหาจริงๆก็เลย
อืม
มีอีกตัวหนึ่งที่เป็นบริการในการให้ยืมภาชนะเพิ่มขึ้นมาด้วยเพื่อทำให้ตรงนี้มันครบลูปมากขึ้นอืมพอมันเป็นแบบนั้นนะครับณปัจจุบันนะครับ flow ของการใช้งานก็คือเราจะเอาไปไว้กับร้านอาหารเลยซึ่งเวลา
ค่ะ
user เข้าไปใช้ครับก็คือคนที่เราเดินเข้าไปซื้อของปกติเลยซื้ออาหารซื้อเครื่องดื่มปกติเลยที่ร้านก็จะให้ถ้วยเรามาหนึ่งใบซึ่งตรงนั้นก็จะถูกบวกค่ามัดจำเพิ่มไปแล้วสมมติว่าที่ร้านขายอาหารอยู่ห้าสิบบาทใช่ไหมครับก็จะถูกบวกตัวค่ามัดจำไปอีกสิบบาทก็มันก็จะกลายเป็นหกสิบบาท
ค่ะ
อืม
อืม
ซึ่งพอ user หรือว่าลูกค้าเอามาคืนนะครับ สุดท้ายเขาก็จะได้รับ สิบ บาทคืนไป ซึ่งสามารถเลือกได้ว่าจะรับเป็นเงินสด หรือว่าเป็นเงินโอนผ่านระบบของเราคืนไปให้ลูกค้า
อืม
อืม แล้วก็ตรงนั้นเราก็จะมีการนับภาชนะ
อืมค่ะ
หรือว่า เอ่อ อะไรแบบนั้นเพิ่มไปด้วยครับ ประมาณนั้น
อ๋อ ก็คือเหมือนกับว่าต้องจ่ายเงินเป็นเหมือนมัดจำ อะไรอย่างเงี้ย แบบว่าล่วงหน้าไปก่อน
ใช่
แล้วพอใช้เสร็จแล้วเอาไปคืนจริง
ใช่ครับ
ๆ ก็ถึงได้รับคืน เพื่อป้องกัน
ถูกครับ
ไม่ ไม่ให้มันหายไปด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
การเอากลับบ้าน ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
<chuckles> ค่ะแล้วตอนแรก ๆ ที่เริ่มทำมาเนี่ย คือเคยมีช่วงแบบ trial ทดลอง อะไรอย่างเงี้ย ก่อนไหมคะ?
มีครับ มีครับคือจริง
อ๋อมีด้
ครับ จริง ๆ โอเค ต้องบอกว่ามันเป็น สอง เฟส มีเฟสที่เราดิไซน์ตัวซอฟต์แวร์ออกมา ก็ต้องมาตี ตี ตีโจทย์ ตีความเรื่อง เรื่องปัญหาที่เราเจอ แล้วก็ดิไซน์เป็นตัวซอฟต์แวร์ออกมา พอดิไซน์ตัวซอฟต์แวร์ออกมาแล้วก็จะมีเฟสในการ test ก็ test กับงานต่างๆครับ ช่วงแรกอะครับหายไปแบบ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ หายไปครึ่งหนึ่งอะ ซึ่ง ซึ่งผม <chuckles> ตอน
ค่ะ
ตอนงานแรกๆอะช็อก ว่าคือคือ
อาค่ะ
คือเราคิดไม่ออกว่าเราต้องทำไงอะ อืม
อ๋อแล้วคือหายไป
แล้วก็ค่อยๆ ค่อยๆ
นี่เขาเอาไปทำอะไรคุณโดรู้ไหมคะ
ครับ
ติดกลับบ้านเหรอหรือว่าเอาไปทิ้ง
เขาเอากลับบ้านครับ
อ๋อกลับบ้านเลย
กลับบ้าน ครับ ใช่ เพราะว่าเราไล่ดูตามแบบในถังขยะในงาน
ค่ะ
มันไม่มีอะไร ก็แสดงว่าเขาเอากลับบ้านไปครับ
อืม ค่ะ แล้วเรา หลังจากนั้นเราจัดการกับเรื่องนี้ แล้วก็พัฒนาต่อยอดไปยังไงบ้างคะ?
ครับ เอ่อ ด้วยความที่มันเป็นทีมที่ไม่ได้ใหญ่มากครับ เวลาเราได้รับ feedback มา มันก็จะไปถึง เรา เราเอากลับมาดีไซน์ solution ต่อได้เลย อืม
อืม
พอดีไซน์เสร็จก็ เอ่อ ทำ แล้วก็ปล่อยออกไปใช้ ใช้อีก test อยู่เรื่อยๆครับ จนมันขึ้นมาเป็นแบบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ อืม จนตอนเนี้ย เอ่อ ตัว return rate หรือว่าตัวอัตราการคืนนะครับ จะอยู่ที่ประมาณสัก เก้าสิบสามถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับปัจจุบัน
โอ้โฮก็สูงแล้วเนาะค่ะ
อืม แล้วก
เก้าสิบสามถึงเก้า
็คนก็ยังเอากลับบ้านอยู่ดี เพราะว่าด้วยเหตุผลบางทีคือเขา เขาบอกว่ามัน มันสวยครับ ก็อยากเอาเก็บไปเป็นที่ระลึก
อ๋อ
เออ ประมาณนั้นครับ ก็เลย
<chuckles>
เคยเอากลับบ้านไป
ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้จะมีภาพ insert แปะไว้ให้ว่าภาชนะหน้าตาเป็นยังไง คือสวยจนแบบว่าคนอยากกลับบ้านเลย
โอเค <chuckles>
<chuckles> นะคะ
จริงๆผมคิดว่ามันไม่ได้สวยขนาดนั้น
อ๋อ
แต่ว่าแค่แบบคนอาจจะไม่เคย อาจจะไม่เคยเห็นมันมากกว่า ประมาณนั้น
อ๋อ คือยัง คือยังไงอะคะ มัน มันมีความพิเศษอะไรอย่างงี้ด้วยเหรอคะ ในตัวในตัวของภาชนะ
เดี๋ยว คือคือ คือมัน มันไม่ได้พิเศษขนาดนั้นหรอกครับ มันจะเป็นอะไรประมาณเนี้ย
อา อาค่ะ
อืมซึ่ง อ๋อ ลืมบอกว่าตัวภาชนะทุกใบอะครับ มันจะมี คิว อาร์ แบบนี้ ซึ่งตัวคิว
ค่ะ
อาร์ อะครับ มันก็จะมีเลขที่เป็นแบบ เอ่อ เป็น unique ไอ ดี ก็คือมัน มันจะไม่ซ้ำกันกับใบอื่นๆเลย
อือฮึ อืม เอาไว้ track ชิ้นชิ้นนั้นอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
หนึ่งใบก็จะมีแค่ ใช่ ถูกครับเราก็จะรู้ได้ว่าตัวภาชนะชิ้นนี้ใช้ไปแล้วกี่ครั้งที่งานไหนบ้างแล้วเมื่อไหร่มันจะถึง
อืม ค่ะ
ไซเคิล ในการนำไปจัดการ อ่าประมาณนั้นครับ
อืม อันนี้ทำมาจากวัสดุอะไรอะคะ ตัวภาชนะ
เอ่อ เป็น พี พี ครับเป็น พี พีพลาสติก
ค่ะ
ครับ
อาค่ะแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็อืม อืม
อา เชิญ เชิญค่ะ
พูดพูดก่อนได้เลยครับอ๋อตัว
อ๋อ
พี พี ตัว พี พี คุณสมบัติมันได้ที่สุดแล้วครับตอนนี้ทั้งเรื่องของการใช้งานซ้ำทั้งเรื่องของการเอ่อมันสามารถนำไปรีไซเคิลได้แหละเอาไปเป็น
อืมค่ะ ค่ะ
เอ่อหรือว่าเอาไป upcycling ก็ได้อืม แต่ว่าถ้าบอกว่าอืมครับครับอืมแต่ว่ามันมันก็มีอย่างอื่นที่มันโอเคกว่าแต่ว่าอย่างเช่นตัวสแตนเลสครับแต่ว่าในแง่ของ
แล้ว ค่ะ
ของการปล่อยคาร์บอนในช่วงแรกครับมันอาจจะสูงกว่าตัว พี พี ค่อนข้างมากครับ
อืม เราก็เลยมองว่า อา อันนี้เป็น เป็นวัสดุที่เวิร์กที่สุดแล้ว
พีพี ใช่ครับ
ณ ตอนนี้เนาะ เมื่อกี้พูดถึงว่ามันจะมีวงรอบของเขา มีอายุการใช้งานด้วยใช่ไหมคะ อันนี้คุณโดเล่าให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมคะว่าเรา
ครับ
เราวางไว้ยังไง
ครับจริงๆเบื้องต้นนะครับหลังเอ่อตรงเนี้ยอ่าจากที่เรา test กันหลังบ้านนะครับก็มีรอบการใช้งานอยู่ที่หลักร้อยถึงประมาณห้าร้อยรอบอันนี้น่าจะสูงสุดแต่ว่าก็จะอยู่ที่เอ่อบางใบมันไปใช้ในงานไหนมาหรือว่าเอ่อเอาไปใช้กับของที่มีกรดมีอะไรพวกนี้ด้วยไหมก็ต้องดู ครับ
อ๋อค่ะ
อืม
ซึ่งเราก็จะมีข้อมูลตรงนี้ไว้ ไว้ด้วยเลยใช่ไหมคะว่า ว่าภายในงานเนี่ยของที่จะเอามาใส่ในภาชนะเรา
ใช่ครับ
มันจะเร่งการเสื่อม อะไรอย่างงี้
ใช่ถูกครับ
มากน้อยแค่ไหน อะไรอย่างงี้อ๋อค่ะ
ถูกครับก็ต้องดูดูตั้งแต่เอ่อร้านที่จัดครับ
อืม ค่ะ แล้วทุกวันนี้แล้วลูก ลูกค้าของ EcoCrew เนี่ยคือเป็นใครบ้างอะคะ
ครับปัจจุบันก็เป็นเอ่อบริษัทที่เขาต้องการจัดอีเวนต์นะครับ แล้วก็ Event Organizer ครับประมาณนั้น
อืม ค่ะ ทำมาได้กี่ กี่ปีแล้วอะคะ
EcoCrew ถ้าตั้งแต่เริ่มเลยครับน่าจะประมาณปีครึ่งแล้วตั้งแต่แบบเริ่ม
ปีกว่า
test ตั้งแต่ไปเจอปัญหาเจอ pain point มาประมาณปีครึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วเราเนี่ย แล้วในระยะเวลาปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ย คิดว่า เอ่อ ทางลูกค้าก็คือคนจัดอิเวนต์เนาะ เขามีการ มี มีความเปิดใจ เปิดกว้างกับ ตรงเนี้ย ผลิตภัณฑ์ของเราอะค่ะ มากน้อยแค่ไหนอะคะคุณ ที่สัมผัส
อืม จริงๆครับคือโอเคแบ่งแยกเป็นสองส่วนแล้วกันนะครับส่วนแรกก็คือเอ่ออย่างตัวแบรนด์
ได้ค่ะ
แบรนด์ก็คือก็คือจะเป็นตัวตัวใหญ่ที่สุดที่ที่เขาจะ push ให้ตัว Event Organizer เข้ามาใช้ตัวแบรนด์เองครับตัวแบรนด์มีมี
ค่ะ
ความต้องการเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าเขาเขาอาจจะถูก push ด้วยด้วยเอ่อกระแสสังคมหรือถูก push ด้วยเงินทุนมี pressure ต่างๆ ซึ่งมันก็จะถูกเอ่อ ถูก push ลงมาที่ตัว Event Organizer อีกที
อืม
ประมาณนั้น ซึ่งเอ่อเสียงตอบรับจากตัวแบรนด์นะครับดีมากๆ
ค่ะ
มีการใช้ซ้ำด้วยหลายหลายรอบอย่างบางแบรนด์ก็มีแบบสองสามสามสี่รอบอะไรประมาณนี้ อืมแล้วก็มีโปรเจกต์ระยะยาวที่กำลังทำกันอยู่กับกับเอ่อแบรนด์แบรนด์หนึ่งครับ
อืม อ๋อ ค่ะ คือมีเรตที่เขากลับมาใช้ซ้ำบ่อยด้วย มาใช้บริการซ้ำ
ใช่ครับ
ๆ อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมคะ โอเคเพราะว่าก็เข้า
ใช่ครับ
พอเข้าใจได้ว่าแบรนด์ เพราะว่ามัน มัน มันส่งเสริมภาพลักษณ์ด้วยเนาะ เวลาเขาจะจัดงานจัดอะไรอย่างงี้ที
ถูกครับ
ก็ถือว่า เออ ก็เป็น เป็นเรื่องที่ดี
ใช่ครับ ใช่ครับจริงๆมันมันไปส่งเสริมในหลายๆส่วนโอเคส่วนหนึ่งคือเรื่องภาพลักษณ์ส่วนที่สองก็คือ
ค่ะ
คือเวลาเขาจัดงานก็ต้องมีการเรียกว่าอะไรครับมีเรื่องการการจัดการขยะอยู่แล้วตัว EcoCrew ครับมันเข้าไปช่วยลดขยะได้เยอะมากๆอย่างบางงานมันอาจจะลดไปได้แบบสิบเท่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืมเพราะว่าขยะหลักๆในงานส่วนมากมันก็จะเป็นขยะที่เป็น
อืม
ขยะเลอะเปื้อนพวก general waste ส่วนมากมันจะเป็นเอ่อตัวพวก บรรจุภัณฑ์พวกภาชนะพวกนี้แหละครับมันมันไม่ค่อยได้เป็นอย่างอื่นอืมพอ EcoCrew เข้าไปมันก็ไปลดตรงนั้นค่อนข้างเยอะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการไปช่วยเอ่อเรียกว่าอะไรครับ
ค่ะ
คนที่เข้ามาขายสินค้าในงานนะครับเพราะว่าอย่างบางงาน บางงาน เอ่ออย่างงานกรุงเทพกลางแปลงแล้วกันครับ
ค่ะ
ลดตัว cost ของการที่ร้านค้าจะซื้อภาชนะครับไปได้ประมาณแบบเกือบ สามพัน บาทประมาณ สองพันเก้าร้อย ประมาณนี้ สองวันอืมมันก็จะไปเพิ่มกำไรให้ร้านค้าตรงนั้นซึ่งแบรนด์เขาก็สามารถสร้างผลกระทบเชิงบวกไม่ใช่แค่เรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของภาพลักษณ์แต่มันก็รวมไปถึงแบบ
อืม ค่ะ
ได้ใจพ่อค้าแม่ค้าอืม
เรื่องของอืมค่ะอืม
สังคมด้วยใช่ครับ
ๆ อืม เท่าที่เห็นก็คือนอกจากเรื่องของการลดขยะอะไรแล้วเนี่ย ก็คือจะมีเรื่องของ ในเรื่อง การทำธุรกิจแล้ว คือเรื่อง เรื่องลด คอสต์ ด้วย อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูก
ค่ะถามว่าในเรื่องของค่าบริการ หรือว่าอะไรต่าง ๆ เนี่ย เรา เราเคยคิดไหมคะว่า ว่ามันเทียบกับใน ใน เอ่อ ระบบปกติ ราคาตลาด อะไรอย่างเงี้ย เป็นยังไงบ้างอะค่ะ
อืม จริงๆค่าบริการเราจะถูกกว่าเอ่อ ต้องบอกว่าเริ่มอะเท่ากันครับตัวสตาร์ต
ค่ะ
ราคาจะเท่าๆกันแต่ว่ายิ่งเขาใช้จำนวนเยอะขึ้นมันราคามันก็จะถูกลงไปเรื่อยๆซึ่งมันมีราคาถูกกว่าตัวตัวภาชนะที่เป็น single use ที่มีอยู่ปัจจุบัน อยู่แล้วครับแล้วก็
อืม
เอ่อปัจจุบันอ่ะเรามีการพัฒนาอีกฟีเจอร์หนึ่งที่น่าจะใกล้จะปล่อยออกไปแล้ว
ค่ะ
ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่ไปช่วยตอบโจทย์ตัวแบรนด์ที่จะทำเรื่องของ
อืม
Marketing การ Retargeting อะไรพวกนี้ได้ง่ายขึ้น อืมประมาณนั้นครับ
อืม
มันก็จะไม่ได้ได้แค่เรื่องของของภาพลักษณ์ของสิ่งแวดล้อมหรือของสังคมแหละคราวนี้ก็จะ ได้เรื่องของ Marketing ไปในตัวด้วยอืมก็จะ
เล่า เล่าเพิ่มได้ไหมคะ หรือว่ายังไม่ ยังไม่ปล่อย
จริงๆมันยังไม่ได้ปล่อยครับแต่ว่าทำเสร็จแล้วแหละก็มันเป็นการ retargeting กลับไปที่ฝั่งโซเชียลมีเดียครับ อืมเวลา user เขาสแกนเข้าไปมันก็จะติดตัวแท็กตรงนี้ไปด้วย
อืม
อ่ามันจะคล้ายๆตัว Analytics อืมประมาณนั้นอืมประมาณนั้นครับ
โอเค ได้เลยค่ะ แล้วอยากรู้ว่าคนที่ใช้เองหรือว่าแม้แต่กระทั่งคนที่เป็นคนจัดอิเวนต์น่ะค่ะ เขาจะทราบไหมคะว่าถ้าใช้ EcoCrew เนี่ยเราสามารถลดขยะไปได้เท่านี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มี มีบอกข้อมูลตรงนี้ด้วยไหมคะ
มีครับมีครับแต่
อ๋อมีด้วยเนาะ
ใช่ครับเราก็จะมีเก็บเอ่อสถิติการใช้งานของ user ว่าโอเคอย่างเช่นงานนี้เบิกไปสมมุติว่าเบิกไป หนึ่งหมื่น ใช้ไปจริงๆแปดพัน
ค่ะ
อืมแล้ว แปดพัน นั้นนะครับกลับมาเป็นการลดขยะเท่าไหร่เพราะว่าอย่างเช่นเอ่อบางงานถ้าเราเคยเห็นนะครับบางงานเวลาเราซื้อของอะครับถ้วยเขาก็จะมีฝาปิดมาให้ด้วยให้ถุงด้วย
ค่ะ อืม
อืมหรือว่าแก้วก็จะมีเป็นฝาโดมอะไรพวกนี้มาเท่ากับว่าการใช้แก้วหรือใช้ถ้วย EcoCrew ที่กินในงานอะมันอาจจะลดขยะได้ถึงแบบสองชิ้น
ค่ะ
อืมต่อการใช้งานหนึ่งใบแล้วก็จริงๆอ่ะอนาคตเราก็อยากจะเก็บไปถึงเรื่องของการเอ่อใช้ซ้ำตัวภาชนะนั้นเพราะว่าตอนนี้ยังคิดไม่ออก ว่า <chuckles> ว่าจะต้องทำยังไงครับอย่างเช่นสมมติว่าเขาถือแก้วไปใบหนึ่งอย่างเงี้ยครับเขาใช้งานเขาใช้งานตัวเอ่อแก้วใบเนี้ยอาจจะไม่ใช่แค่ครั้งเดียวเขาอาจจะหยิบแก้วจากร้านหนึ่งมาแล้วก็นำไปใช้กับร้านอื่นๆเพราะฉะนั้นมันคือการใช้งานซ้ำซึ่งมันก็จะสามารถเอ่อบอกได้ว่าแก้วหนึ่งใบลดขยะไปได้กี่ชิ้นอืมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะครับยังคิดไม่ออก
อืม ค่ะ อืม อืม โอเค ได้ ได้ค่ะ ก็เป็น next step แล้วกัน โอเคทีนี้อยากรู้เพิ่มเติมก็คือว่าเรื่องของภาชนะที่มีเป็น
ครับ
choice ให้เลือก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มี มีอะไรเป็นหลัก
ครับ
ๆ บ้างอะคะ
ครับปัจจุบันนะครับก็มีแค่ตัวแก้วแล้วก็ถ้วย
ค่ะ
ตัวครับแต่ว่าก็มีมี
แก้วกับถ้วย
plan ที่จะเอ่อขยายไม่ใช่ขยายสิเพิ่มตัวรูปแบบภาชนะอื่นๆด้วยอย่างเช่นแก้วที่เอ่อใหญ่กว่านี้แล้วก็แก้วไซส์เล็กที่เอาไปใช้แบบในงานมาราธอนหรือว่าแก้วชงชิมอะไรพวกนั้นครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งพวกถ้วยไอติมแล้วก็จานประมาณนั้นครับอืม
อ๋อ อ๋อค่ะ อืม ค่ะ ๆ คือหลัก ๆ ก็จะเป็นตอนนี้มีแค่ สอง ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็น่าจะเพิ่มไลน์ไปเรื่อย ๆ เนาะ เพราะว่าอันนี้ก็เปิดมาแบบปีครึ่งเอง ก็ถือว่าโอเค เป็นแบบ เป็นจุดเริ่ม สอง ชิ้นนะคะ
ใช่ครับ
ได้เลย แล้วก็ในภาพรวมล่ะคะคุณโด่ เรื่องของว่าธุรกิจเนี้ยสามารถมีผลกระทบต่อเรื่องของการช่วยสิ่งแวดล้อมยังไงบ้าง อาจจะเป็นตัวเลขที่เราสามารถลดขยะไปได้ก็ได้ค่ะที่เป็น
ครับ อืม
Single use พลาสติกอะค่ะ
ครับ อืมจริงๆปัจจุบันเราลดขยะไปน่าจะมากกว่าแสนห้าแล้วมั้งครับปีปีครึ่งที่เราเปิดมาเอ่
อืม หนึ่งแสนห้าหมื่น
อ
ชิ้น
ประมาณหนึ่งแสนห้าหมื่นครับ
ค่ะ อืม เยอะ เยอะมากนะคะ
ครับ
อืม โอเคเลย ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจ น่าประทับใจด้วยนะคะ
อืม
อืม โอเคค่ะ
แต่ว่าปีนี้เป้าเป้าของเราจริงๆคือหนึ่งล้านนะครับ
จากหนึ่งแสนห้าเป็น
ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า
หนึ่งล้าน เหรอ ใช่ไหมคะ?
ใช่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 จริงๆเป้าของปีนี้คือหนึ่ง้ล้านอืม
โอ ทำได้ค่ะ <chuckles> เพราะว่าก็เห็น ก็เริ่ม เริ่มเห็นในสื่อ อะไรอย่างเงี้ย เพิ่มเติมขึ้นเหมือนกัน คือฝนอาจจะยังไม่เคยเห็นที่อยู่ในอิเวนต์จริง
ใช่ครับ
ๆ แต่ว่าเริ่ม เริ่มเห็นในโลกออนไลน์ เริ่มเห็นในสื่อต่าง ๆ บ้างแล้ว น่าจะมีคน
ครับ
ให้ความสนใจมากยิ่งขึ้นด้วยอืม
ครับจริงๆตอนนี้ก็มีพวกคอนเสิร์ตหรือว่าพวกบริษัทใหญ่ๆเริ่มติดต่อมาอืมเริ่มอยากจะเอาไปใช้
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ
อืม กำลังจะถามเลยว่า ว่าปกติแล้วงานที่เราเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยเนี่ย คือเป็นอิเวนต์อย่างเดียวเลยไหม หรือว่ามี มี สเกล แค่ไหน หรือว่าอนาคตอยากจะมองที่นอกเหนือจากอิเวนต์ อะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ?
ครับ อืมจริงๆปัจจุบันก็ยังเป็นอีเวนต์อยู่ครับอีเวนต์หลักๆที่ที่ใช้อะส่วนเอ่อที่เยอะที่สุดตอนนี้ในระบบจะเป็นงาน
ค่ะ
meeting งานประชุมอะไรพวกนั้นแล้วก็ที่รองลงมาก็จะเป็นงานเอ่องานที่เป็น Open Space ครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นงานวิ่งอืม
งานวิ่ง
ส่วน
ค่ะ
ใช่ใช่ครับอืมแต่ว่าตอนนี้อืมตอนนี้งานวิ่งยังไม่ค่อยเยอะมากเพราะว่าตัวแก้วของเราไซส์มันใหญ่ครับอืมไซส์มันเป็นสิบหกปอนด์อะไรเงี้ยอืม
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ ที่คุณโดบอกว่าอยากให้มีอีเวนต์ขึ้นใช่ไหมคะ
ถึงได้มีแผน ใช่
อา
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคค่ะ
อืม
ได้เลย โอเค ทีนี้ย้อน ย้อนกลับไปเรื่อง เรื่องของ เอ่อ ยืมใช้ แล้วตอนคืนน่ะค่ะคุณโด อันนี้คือเราจะมีสปอต
ครับ
คืนระบบ ระบบที่ไปรับคืนเนี่ยยังไงบ้าง แล้วก็รวมถึงการทำความสะอาดหลังจากนั้นด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเคครับคือโดยปกติในงานนะครับอย่างเช่นงานในกรุงเทพอะไรเงี้ยก็จะมีการเอ่อ recruit ตัวพี่ๆที่เป็นที่เป็นทีมรักษาครับมาคอยแยกขยะอืมซึ่งตัวจุดคืนของ EcoCrew ครับก็จะอยู่ตรงนั้นเลยเราจะมี staff ไปคอยให้บริการอยู่ตรงนั้น อืมซึ่งเอ่อเวลา user เดินมาก็แยกขยะแยกน้ำเอ่อแยกแยกตัวขยะที่เป็น food waste ทิ้งไปแล้วก็คืนตัวภาชนะของ EcoCrew ตรงนั้นได้เลยแล้วก็หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเก็บกลับไปทำความสะอาดโดยใช้เครื่องล้างที่เป็นเครื่องล้างอุตสาหกรรมอะครับแบบที่ตามโรงแรมหรือว่าตามร้านอาหารใช้ซึ่งตรงนั้นมันก็จะใช้อุณหภูมิสูงในการล้างทำความสะอาดครับ
ค่ะ
แล้วก็พอหลังจากทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็นำมาสแกนเข้าระบบอีกครั้งว่าโอเคแก้วใบนี้ยังอยู่อะไรประมาณนั้นแล้วก็นำไปใช้งานอีกรอบหนึ่งครับ
อืม คือเหมือนเป็น station คืนเลยที่เราต้องเดินไป แล้วก็เอาไปแยก อะไรอย่างงี้ น้ำแข็งอะไรอย่างงี้
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นจุดที่
ใช่ครับแต่ก็จะมีอยู่ทั่วงานครับ
อา มีอยู่ทั่วงานใช่ไหมคะ?
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ ๆ โอเค ได้เลยค่ะ งั้นมาถึงคำถามที่ เอ่อ โยงไปกับชื่อรายการด้วยเลยนะคะ ชื่อ JS100 Next เนาะ เพราะงั้นเลยอยากรู้ว่าในมุมมองของคุณโดเนี่ยเป็น Co-founder EcoCrew ด้วย มองไว้ว่า next step ของ EcoCrew ที่อยากให้เกิดขึ้นเนี่ยคืออะไรคะ?
ครับจริงๆเราเราไม่ได้ต้องการที่จะไปลดขยะเอ่อแค่อย่างเดียวหรือว่าให้แบบอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่งอย่างอุตสาหกรรมอีเวนต์นะครับจริงๆเราอ่ะต้องการจะสร้างตัว infrastructure เลยเรามองไปถึงเรื่อง infrastructure ที่จะส่งเสริมเรื่องของการใช้ซ้ำรวมไปถึงเรื่องของตัว อี พี อาร์ ด้วย อืม เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีการเอ่อร่วมกับตัวเอ่อ Retouch บางกอกอะครับ ที่น่าจะมีงาน
ค่ะ
Bangkok Design Week อยู่ตอนนี้ซึ่งเขาทำงานอยู่ที่เอ่อย่านหัวลำโพง
อาค่ะ
ตอนนี้ก็มีการนำไป test ใช้กับร้านกาแฟในหัวลำโพงครับ อืม เพื่อดูเสียงตอบรับไม่ว่าจะเป็นจากทั้งจากร้านกาแฟจากผู้ใช้อะไรเงี้ยว่าเขาโอเคไหม ซึ่งตรงนั้นถ้าสมมติว่าเราสามารถนำไปใช้ในร้านกาแฟหรือว่าร้านอาหารแค่ในกรุงเทพครับ มันก็จะสามารถลดตัวขยะที่เกิดขึ้น
ค่ะ
เอ่อในชีวิตประจำวันของคนได้ด้วย ไม่ใช่แค่ในงานอีเวนต์ ประมาณนั้น
อืม
ครับ
อืม ดีมากเลย ก็คือเรามองเป็น เป็นภาพไกล แล้วคือตอนนี้อยู่ในช่วงทดลองว่า user เขาจะรู้สึกยังไง
ใช่ครับ
อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมคะ แล้วโดยส่วนใหญ่เราเคยมีได้รับ
ใช่ครับ
feedback จากคนที่ใช้งานเลยไหมคะ ที่ไม่ใช่ เอ่อ ทาง Event Organizer อะค่ะ
มี มีครับ มีครับ ตัว เอ่อ เมื่อสักครู่ผมเล่าไปถึงตัวแบรนด์ตัว Event Organizer ซึ่งก็จริงๆ เอ่อ ผลลัพธ์มันออกมาเป็นบวกหมดนะครับ feedback ก็ออกมาเป็นบวก
ค่ะ
ตัวร้านค้าที่อยู่ในงาน feedback ก็ออกมาเป็นบวกหมด ตัว User เองจริงๆ
อื ม
คนไทยอะครับ คุ้นชินกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว ต้องบอกว่าเขาไม่ได้มีความแบบกังวลใจหรือว่าไม่สะดวกใจที่จะใช้ แทบจะไม่มีเรื่องของ คือคนที่ถามถึงเรื่อง เรื่องความสะอาดน้อย
อา
มากๆ จนผมตกใจว่าตอนที่ผมไปทำ research ปัญหาหนึ่งของ เอ่อ การทำเรื่อง reusable packaging อะครับ ของฝั่งต่างประเทศอะ
ค่ะ
เป็นปัญหาเรื่อง hygiene หรือว่าปัญหาเรื่องความสะอาดแต่คนไทยแทบจะไม่มีเรื่องนั้นเลย
อาความสะอาด
เพราะว่าเราชินกับระบบนี้กันอยู่แล้ว ผมคิดว่า อืม
อืม
แล้วก็ feedback จากฝั่ง user ส่วนมากจะชอบด้วยซ้ำ เพราะมันเหมือนเป็นกิจกรรมหนึ่งในงานอีเวนต์นะครับ ที่เขาจะต้องทำ เพราะคนมางานอีเวนต์ก็ทำกิจกรรมอะไรกันไปอยู่แล้ว อืมประมาณนั้นครับ
อืม
ก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรตรงนี้เลยครับ
อืม ก็จริงนะ เพราะว่าตอนแรกรู้สึกว่า เหมือนตัวเองจะไม่เคย แต่พอย้อนกลับไปนึกตอนสมัยเรียนอะ เราก็ เราก็แบบนี้เหมือนกันที่ถือถาดหลุมไป
ใช่ ใช่ครับ
แล้วสุดท้ายก็ต้องไปแยก แยกอาหาร แล้วก็คืนโรงเรียนไปอยู่ดี
ใช่ครับ ใช่ถูกครับ
อืม ก็เลยคนไทยก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
อืม อืม จริงๆมันรวมไปถึงแบบการกินสตรีตฟู้ดหรือว่าอย่างโอเคในต่างจังหวัดก็จะมีการยืมภาชนะในวัดมาใช้อะไรเงี้ย
ค่ะ
มันคือเรื่องพวกนี้มันมันอยู่ในสังคมไทยอยู่แล้วครับ แค่เราอาจจะไม่ได้มองเห็นมัน
อืม
อืม ประมาณนั้น
อา ใช่ ๆ ๆ ๆ อาจจะแบบกลืนไปอยู่กับวิถีชีวิตอะไรเราไปแล้วเนาะ
ใช่ครับ
อืม ก็ถือว่าโอเคเลย
ถูกครับ
แล้วคำถามสุดท้ายแล้วนะคะคุณโด ก็คือคุณโดมีอะไรอยากจะฝากให้คนดูรายการอยู่ไหมคะ อาจจะฝาก EcoCrew ก็ได้ หรือว่าจะในภาพกว้างๆก็ได้เรื่องของสิ่งแวดล้อมที่อยากให้หันมาสนใจกันอะไรเงี้ย ก็ได้เหมือนกันค่ะ
ครับเอ่อตัว EcoCrew คิดว่าเดี๋ยวสักวันไม่ นะถ้าคนที่อยู่กรุงเทพครับโอเคต่างจังหวัดอาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าในกรุงเทพเดี๋ยวก็ได้ใช้ครับตัว EcoCrew ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งไม่ว่าในงานอีเวนต์หรือว่าตามร้านกาแฟอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่แล้วนะ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่อยากจะฝากจริงๆครับคืออยากจะฝากว่าตอนนี้มันคือตอนที่เราจะต้องคำนึงถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอากาศที่เราเห็นว่ามันร้อนขึ้นมากๆแล้วก็ฝุ่น ผมว่าคนตระหนักเรื่องเรื่องฝุ่นเนี่ยเยอะมากๆแต่ว่าอยากจะ
อืม
ให้ลองตระหนักไปถึงเรื่องของการแยกขยะอะไรพวกนี้ซึ่งเราสามารถช่วยกันได้ตั้งแต่แรก เพราะว่าตัวอย่างตัวงบการจัดการขยะ เอ่อของตัวกทมครับ เจ็ดพันล้านต่อปีซึ่งมันเยอะกว่าตัวงบของการศึกษาซะอีกอ่ะ
ค่ะ
อืมถ้าเราช่วยกันแยกขยะตั้งแต่แรกครับ มันก็จะทำให้งบที่ใช้ในส่วนนั้นมันลดลงคนที่แยกขยะก็แยกได้ง่ายขึ้นขยะที่จะไปตรงหลุมฝังกลบก็
อืม
น้อยลงการจัดการขยะดีขึ้นแบบนี้ทุกคนผมว่ามันแฮปปี้มันส่งผลกระทบ ไปไปไปถึงสังคมโดยรวมได้คือเราไม่ต้องทำสิ่งที่แบบยิ่งใหญ่กว่าใครก็ได้แต่ว่าเริ่มแค่แค่แค่นี้ครับแค่แค่การแยกขยะ
อืมถูก ค่ะ
อืม
อืม ได้เลยค่ะ
ครับ
ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ทั้งที่มาเล่าเรื่อง EcoCrew ให้ฟัง
ขอบคุณครับ
แล้วก็ Key Message เมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เชื่อได้เลยนะคะว่าต่อจากนี้เนี่ยเราจะได้เห็นผลิตภัณฑ์ของ EcoCrew ที่ต้องยืมแล้วก็คืนภาชนะนะคะ ตามงานอีเวนต์ต่างๆ งานคอนเสิร์ต หรือแม้แต่งานวิ่งด้วย ก็หวังว่า EcoCrew เนี่ยจะมีการพัฒนาต่อยอดไปได้ไกลกว่านี้ขึ้นไปอีก แล้วก็ทะลุเป้าหมายลดขยะพลาสติกได้ถึง หนึ่งล้านชิ้นด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แล้วก็ต้องขอบคุณทางคุณโดจาก EcoCrew ด้วย ส่วนสัปดาห์หน้าเราจะมีเรื่องอะไรน่าสนใจอีก รอติดตามได้ในรายการ เจ เอส ร้อย Next วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ